สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออกกกอกนะคะ มาค่ะมาดูนะคะ ก่อปูนเป็นนะคะ ฉาบปูนเป็นค่ะนะคะ บ้านแกก็ทำด้วยตัวเองนะ
เงินหลังหน้าก็เป็นหัวหน้าช่างนะ
หัวหน้าหัวหน้าช่างเนาะ
เอาเล็กเขาก็ตัดสามเมตร ประมาณนั้น ต้องสาม ตัดสาม เพราะว่าถ้าสามเมตรอะ ตัดครึ่งเลย
โอ้ยเกิดมา
คุณนุกไม่ไปไหนเดี๋ยวลูก
ได้ไหม
ตรงเลยเนาะคุณเฟื่อง
ค่ะ
ตรงมาก
ค่ะ ฝีมือแบบสุดยอดเลยอะ พอเวลาคุณแม่ท่านนี้ท่านทำบ้านนะคะท่านไม่ต้องจ้างช่างเลยนะคะ
ทำเอง
ทำเองนะคะ นี่นะคะ โอ้โห เป็นการตัดออกอีกนะคะ สุดยอดเลย
ๆเหล็กมาแล้วเหล็กมาแล้ว เหล็กน่าจะมาตัดตรงนี้ค่ะ
เกาหลี เกาหลี
อะไรเนาะบัดนี้ สุดยอดนะคะคุณแม่ นี่นะคะลุงก็จะมาเคลียร์ทางนี้ เหล็ก วันนี้ตัดเหล็กนะคะมาแล้ว หนึ่งตัว มาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เบ่งอ่องล่องอยู่ได้ขาลุงนะ อืมเอาขึ้นไปทางนั้น โอ้ตั้ง พอดีนะวะ โอเค ตั้งขึ้นเป็นขอบ เชื่อมว่ายังไงเนาะอันนี้
แล้วนะ
เอามาช่างพง
เอาเล็กตัวนั้นขึ้นแล้วก็วัด วัดเอาเล็กวัดไปตัดแล้วก็แต้มทั้งใต้ไปก่อน
อืมแต้มนะคะ เล็กฉาก วัด
แสดงว่าวันนี้ก็ฉาบด้านนอกนะคะ แล้วก็ก่อตรงครัวแล้วก็ติดประตูก็โอเคนะคะ
ทำประตู
เอานั่นเอา
ตรงนี้นะ
ระดับน้ำเดี๋ยวระดับน้ำหน่อยไหม
ก็ถ้า
เอาดินกันตัวนี้ก็ได้
อ่าติดกระเบื้องนะคะที่กระเบื้องที่สั่งมาเอามาติดตรงไหนตรง
ระดับน้ำระดับน้ำ
ในพื้นข้างในค่ะ
อื ม ปูกระเบื้องนะ เพราะว่าลุงบอกว่าปูกระเบื้องมันจะช่วยให้บ้านเย็นขึ้น
ได้
สวัสดีครับปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะ
หึปูกระเบื้องเสร็จแล้ว
ยังครับ
เร็วมาก อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะที่
นู่นนะคะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อยู่ด้านบนนู่นเด้อว้าสุดยอดเลย
ครัวนะคะ
อันนั้นนะผู้ใหญ่บ้านได้ไหม
นี่
อืมผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ฉาบอยู่ด้านบนได้สุดยอดได้นะผู้ใหญ่บ้าน
แอน
ร้านห้วยน้ำเที่ยง
เฮ็ดเป็นเบิด
เป็นเบิร์ดผู้ใหญ่บ้านเขา
จอ
อืม
มาแล้วตำแหน่งนี้มาแล้ว
นี่นะคะมาก็รู้เรื่องถ้าพวกแม่ฟังแล้วไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นอะไรค่ะ เอฟ ซี
เอากระแต้มเนี่ยหลับทั้งใดเลย แต้ม
ก็มีหลายแผนกนะคะ
นี่แล้วมันก็อยู่แล้ว เออเอาเล็กแต้ม
โอ้แกรอปูนบ่ น่าจะนั่งพักหรือว่ายังไง <laughs> สงสัยเฮาตันทางเอาปูนเขาบ่ไม่รู้
ตัด ตัดตัวนี้ตัดเล็กตัวไต่ทำไมเป๊ะๆด้วยลุง ตัดตัวไต่เหรอ
<laughs> นี่นะคะปูน โอ้โหสุดยอด
เอาล่างลง
อ้าวฝั่งนู้นนะมีเมาส์มอยอะไรกันนะคะ
น้องน้อยเรื่องลำค่ะ
อ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังวัดนะคะทำประตูเนาะเข้าประตูเสร็จก็โอ้นะคะ ก็สวยค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องต่อนะคะวันนี้บอสนาทีนะคะ แล้วก็ลุงไทยบ้านนอกค่ะ ไปดูกระเบื้องนะคะ อยู่ที่โกบอนเฮาส์นะคะ
จับเหล็กไปเลย ประคองเหล็ก
จริงๆเพิ่นอยากจะให้ทาสีบ้านค่ะ แต่ว่าก็เลยเลือกเป็นกระเบื้องแทนนะคะ
สองเมตรสิบ
เดี๋ยวเรารอดูค่ะว่า
สองเมตรสิบ
จะเลือกกระเบื้องสีไหนมา
ห้า
นี่กำลังวัดประตูนะคะ
เออสิบเครื่องน่ะ
ก็ต้องดูด้วยเลยค่ะ เพราะว่าพื้นมันไม่เท่ากันหรือว่ายังไง เดี๋ยวเขาก็จะมีเทคนิคนะคะ
เอาเป๊ะเลยเหรอเอาให้
ในการติดตั้งบานประตูนะคะ
สิบจุดห้าพอดีเลย ไปลากอีกเซนนึง
เดี๋ยวไปเอาเหล็กกับบานุก่อน
ไปนะคะโกโก้ไลท์ค่ะบ่าวนุค่ะนะก็เอาเหล็กไปตัดนะคะ
เราก็มาลุยงานต่อนะเอฟซี
เพื่อจะทำ
โอ้โห
ติดนะคะ ประตู
ฉาบเร็วมากเลย
ข้างในก็เสร็จแล้วนะนั่นน่ะเอ็น
เอฟซี โอ้ข้างหลังก็ก่อด้วย โอ้โห
อย่าให้โซเด้อ งานอีกเยอะเด้อ
โอ้ย
มีงานอีกเป็นร้อยๆงานนะ
อันนี้ก็เดินไปเรียบร้อย เดินไปแล้ว
หือ ดูลุงบอกว่ามีงานเป็นร้อยๆงานนะคะทุกคน
กินข้าวด้วยเด้อไม่ปลื้มอกปลื้มใจเออโซเด้อ
อุ้ยแอดชัย ลุงกำลังพูดถึงแอดชัย แอดชัยไม่กินข้าว
ไหน ไหนตะปูเราอยู่ไหนตะปู
แอดชัย
ผมมีเท้าตะปูใหม่ๆมาเยอะเลย
เอฟซีคอมเมนต์ว่า แอดชัย ทานข้าวด้วยนะคะ ทานข้าวด้วยค่ะ แอดชัย
นี่นะคะหนูก็เป็นคนตัดเหล็กนะคะ ทุกคน เรียบร้อยนะคะขาดไปแล้วค่ะทุกคน นี่เสียงตัดเหล็กก็ต้องปิดไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ามันดัง ส่วนคุณแม่ด้านนี้เพิ่นก่อนนะคะ ลุยนะคะก่ออิฐนะคะได้แล้ว เอ่อก้อนที่สองแล้วนะคะ เร็วมากเลย มีความสามารถนะคะเนาะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะก็แล้วแต่ทุกคนแสวงหาความรู้เนาะ นี่นะคะช่องแม่ออฟกกอกก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ